เอา,าสี่สิบโลไปนอกเลยนักเก็ตไทยสี่สิบโลไปนอก,นกน โดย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 มาซื้อไพลโล่หนึ่งพี่น้องเลยเป็นสี่สิบเมตรโล่พี่น้องเลยขอข่าใจดีมาซื้อคนเก่าพี่น้องเลย สี้สิบโลพี่น้องเลยเน้ำเงาหรือหาแซนฟายพี่น้องเลยลังเมื่อพี่น้องเลยซื้อข้าวโลกสี่กับเจ้า40โลพี่น้องเลยลังเมื่องห่างเกาพี่น้องเลย

สลากตัหงเพชรบ่มาให้น,น้องกินแน่ค่ะเพชรล้วค่ะน้งเลยตัหงแต่ยังครึร่<อ>พงพี่นอ้อง,งพอาตปลายดปแล้ล่ะปลายดยังครึ่งอยู่สลากอะไรเ็ด <c oughs> แหงแ้งห้หเลย <c oughs> ห้ถ่าย,ยุบเ <c oughs> ลยอาน้องเลยเ็ดบ่ มืยมอ้เมาื้อข่าเ่ากินกุกงเลยเอเราไปจุงจมวาเครื่งทั้งมันขี้ต่อกพี่น้องเลยมันนอกรีนเบดข่าตตตต๊บตเมื่อยซื้อข่าสี่สิบโลหาแสนกว่าพี่น้องเลยข่าหกแสน ไม่ไม่พี ha, ่องเลยเผะไผลบันเผ็ดไผมเผ็กบทพี่องเลยเด้งขึงตําหุงระตจ้าเด้งขึงพี่องเยท้ากระป๋าเอร์เปล่งเชิงที่เหจมูกอยากใส่สติกจบก็ได้าเพ่าพี่องเย ต้องทำอีกอยู่พี่น้องยังทำอีกบีมทำต่ออีกน้อยกับสมขนาดลดพี่น้อย